สวัสดีค่ะ เราชื่อธัญญรัตน์ วารีพัฒน์ ตอนนี้อายุ 18 ปีแล้ว อยู่ชั้นม.6 โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล นี่คือคลิปแนะนำตัว เรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเกิดกันเลยดีกว่า ตอนนั้นน่ารักมาก ไม่คิดว่าโตขึ้นแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นั่นแหละค่ะ น่ารัก เราเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นมาก มีคุณตาคุณยาย พ่อแม่ และพี่ชายอีกสองคน แต่พอเวลาผ่านไป คุณตาคุณยายก็หนีจากเราไป พ่อแม่เริ่มแยกทางกัน ส่วนเรากับพี่ชายก็ทำตามหน้าที่ พอโตขึ้นก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมถึงไม่มีความสุขเหมือนแต่ก่อน ทำไมไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนเลย มันเป็นคำถามที่ติดอยู่ภายในใจหลายปี แต่พอตอนนี้ก็คิดได้แล้วว่า ทุกอย่างเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ทุกอย่างย่อมมีเหตุผลของมัน แค่เราเข้าใจและยอมรับ แค่นั้นก็พอ ส่วนเรื่องเรียน เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนเก่งมาก แต่เรามีความพยายามที่จะเก็บเกี่ยวทุกกิจกรรมให้ได้ เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำกิจกรรมมาก ชอบความสนุก ชอบความสดใส และทุกคนรู้ไหมคะว่าเราอยากจะเรียนต่ออะไร ค่ะ เราอยากจะเป็นนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ เส้นทางนี้เราเป็นคนเลือกเอง ส่วนมากไม่มีใครสนับสนุนเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ตัวเราเองที่เชื่อว่าเราจะทำได้ อย่าให้เสียงของใครมาตัดความฝันของคุณ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูจนจบ และฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วย